เกียรติ สี่สิบสาม ราย อำเภอจักราช สามสิบสอง ราย อำเภอเมืองยาง สามสิบ ราย อำเภอขามทะเลสอ สามสิบ ราย อำเภอประทาย สามสิบ ราย อำเภอชุมพวง ยี่สิบเจ็ด ราย อำเภอโชคชัย ยี่สิบสี่ ราย อำเภอแก่งสนาม ยี่สิบสาม ราย อำเภอบ้านเหลื่อม ยี่สิบเอ็ด ราย อำเภอเทพารักษ์ สิบหก ราย อำเภอหนองบุญมาก สิบหก ราย อำเภอขามสแกแสง สิบห้า ราย อำเภอ ลำทับเมชัย สิบสอง ราย อำเภอศรีดา แปด ราย อำเภอบัวหลาย หก ราย อำเภอโนนสูง สี่สิบห้า ราย และอำเภอบัวใหญ่ หนึ่ง ราย ยอดสะสม เจ็ดสิบห้า วัน หรือ สอง เดือนครึ่ง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย โดยมีจำนวนรวมมากกว่าผู้ป่วยสะสมทั้งปี สองห้าหกสี่ ซึ่งมี สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราย รักษาหาย สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเก้า ราย รักษาอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สาม ราย